สวัสดีครับ ผมเล็กครับ หลายท่านนอนปวดหลังปวดคอ และไม่รู้จะเลือกหมอนแบบไหนดี วันนี้ผมมีคำตอบครับ ท่านอนที่ไม่เหมาะกับเรานะครับ คือสาเหตุของอาการปวดคอ ปวดไหล่ แล้วก็ปวดหลังนะครับ เลอรีนมีหมอนหลายรุ่นนะครับ ที่สามารถที่จะมาช่วยบรรเทาและช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับเริ่มตั้งแต่ใบที่บางแล้วก็เบาที่สุดนะครับ ก็คือรุ่น Extra Soft รุ่น Extra Soft ของเราเนี่ยจะเป็นหมอนนุ่มต่ำหมอนรุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านที่ชอบนอนคว่ำนะครับแล้วก็จะช่วยผ่อนคลายในเรื่องของการหายใจของเรานะครับ รุ่นที่สองก็คือรุ่นเลอ Soft นะครับรุ่นนี้ สำหรับท่านที่ชอบสไตล์แบบโรงแรมนุ่มนะครับสำหรับท่านที่ชอบนอนหงาย รุ่นนี้เนี่ยเหมาะเลยครับโดยเฉพาะสาวๆนะครับแล้วก็ผู้ชายตัวเล็กๆนะครับแล้วก็ชอบนอนหมอนต่ำอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือรุ่นเลอคอมไฟรุ่นนี้เหมาะสำหรับนอนหงายเช่นกันนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะสูงขึ้นนิดนึงหรือบางท่านเนี่ยสำหรับคนที่ชอบนอนตะแคงอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นเลอเฟิร์มรุ่นเลอเฟิร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเหมาะสำหรับท่านที่ชอบนอนตะแคงเช่นกันนะครับหรือว่าท่านที่ชอบนอนหมอนสูงนะครับแล้วก็ตัวใหญ่นะครับแล้วก็บางท่านเนี่ยก็มีอาการนอนกรนหมอนรุ่นนี้นะครับก็ช่วยบรรเทาในเรื่องของการอาการกรนได้สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่มั่นใจว่าหมอนรุ่นไหนเหมาะกับเรานะครับผมก็จะแนะนำรุ่นเลอเฟล็กนะครับรุ่นเลอเฟล็กนี้นะครับสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเส้นใยได้นะครับเรามีซิปเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถดึงเส้นใยออกมาได้ครับแล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการนอนหมอนค่อนข้างที่จะต่ำเหมาะสำหรับคนที่นอนคว่ำนะครับก็ดึงเส้นใยออกได้เลยนะครับแล้วก็ดึงเส้นใยเก็บไว้นะครับอย่างที่แจ้งมาแล้วครับหมอน standard ของเรามี ห้า รุ่นนะครับ Extra Soft Le Soft Le Comfy Le Firm แล้วก็ Le Flex นะครับสำหรับท่านที่ชอบนอนหมอนแบบสไตล์โรงแรมหมอนใบใหญ่ๆนะครับหมอนนุ่มต่ำสำหรับคนที่นอนคว่ำนะครับหรือว่านอนหงายผมก็จะแนะนำรุ่นเลอควีนแต่สำหรับท่านที่ชอบนอนตะแคงหรือชอบนอนหงายแต่ว่าตัวโตนิดนึงนะครับหรือว่ามีอาการกรนผมก็จะแนะนำรุ่นเลอคิงนะครับหมอนนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบนอนกอดหมอนนะครับผมมีหมอนที่มาแนะนำคือหมอน body นะครับหมอน body นี้นะครับข้อดีของเขาคือสามารถที่จะกอดได้แล้วก็หนุนก็ได้นะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลดีๆวิธีการเลือกหมอนเพื่อให้เหมาะกับท่านอนของเรานะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์เพจ LEREEN Bedding ด้วยนะครับ เลอรีนผู้เชี่ยวชาญเรื่องการนอน